วันนี้พามาเที่ยว วัดโบราณ น่าจะเก่ามากอะ ตั้งแต่สมัย รัชกาลที่หนึ่ง เมื่อปี คาดว่าน่าจะก่อสร้างเมื่อปี 2330 วันนี้ก็จะมีจุดเด่น อยู่ที่ ศาลากลางน้ำ ศาลากลางน้ำ ศาลากลางน้ำนี้ หลังนี้เอาไว้เก็บพระไตรปิฎก ปกติเข้าไปได้นะ แต่วันนี้เขาล็อก ไม่ให้เข้า ข้างในก็จะมี ภาพวาด อยู่ข้างในอยู่บนกำแพง อีกชั้นหนึ่งนะ ส่วนโดยปกติแล้วอ่ะถ้าสมัยก่อนอ่ะ บันไดเนี่ยจะไม่มี เพราะว่า เพื่อรักษาพระไตรปิฎก ให้รอดพ้นจากพวกบวก พวกแมลงพวกอะไรเงี้ยที่กัดกิน ไม้ กระดาษ แล้วก็สิ่งสำคัญของวัด อีกอย่างหนึ่งก็คือ พระธาตุ เพราะวัดเนี้ยชื่อ วัด หน้าพระธาตุ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดตะคุ เพราะว่า บริเวณนี้ก็จะ เป็นบริเวณนี้ก็จะ ถูกเรียกว่า บ้านตะคุ ซึ่งหลายคนอาจจะคุ้นเคยชื่อนะคือมีตะคุ นั่นแหละ อันนี้เป็นเจดีย์นี่ก็เป็นเจดีย์ ที่ถูกสร้างโดย ชาวลาวที่อาศัยอยู่แถว บริเวณเนี้ย เพราะว่า ดูจากการสร้างแล้วเห็นไหมว่ามันจะเหมือนกับ พระธาตุพนมใช่เหมือนกับพระธาตุพนม อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์เก่า สวยมาก ถ้าสมบูรณ์โบสถ์หลังนี้น่าจะสวยมากเลย ดูเดภาพวาด นี่ โอ้ งามแท้
Been a long time without you. Been a long time without love. Everything reminds me of you, but everything is not enough.
เป็นโบสถ์หลังไม่ใหญ่มากนะ
Building house by the ocean, among all those white hot
ข้างหลังก็ยังมีเจดีย์
where every sunrise is just for you.
ด้วย
So come along and take my hand.
ตรงนู้นก็สวย โบสถ์นี้ รู้สึกว่าเขาจะไม่มีช่อฟ้าใบละกา คือสร้างแบบสมัยเขาเรียกว่าทรงนิยม เหมือนในกรุงเทพวัดหนึ่งจำไม่ได้นะ เขาเรียกว่าประชานิยมหรือไงก็ไม่รู้จำไม่ได้นะคือจะไม่มีช่อฟ้าใบละกา นี่ก็จะมีเสมา รอบ โอเค